Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย ความสุขระหว่างคนไม่รู้จักกัน นี่อาจเป็นงานวิจัยส่วนตัวที่ไม่มีการทบทวนวรรณกรรม หรือระเบียบวิธีวิจัยครบถ้วน แต่ทุกๆการสังเกตพฤติกรรมและความคิดของมนุษย์ของแมกโนเลีย ก็นับเป็นการวิจัยอย่างหนึ่ง โดยมักจะเกิดจากคำถามหรือข้อสงสัยส่วนตัวเสมอ ทำไมอินฟลูเอนเซอร์จึงมี FC ที่ทุ่มเทความรัก จงรักภักดีพร้อมเข้าใจและพร้อมปกป้องมากกว่าศิลปินหรือดาราในอดีต ที่เป็นเพียงความคลั่งไคล้เขียนจดหมายขอลายเซ็นหรือขอถ่ายรูปเท่านั้น ทั้งที่บรรดาอินฟลูเอนเซอร์อย่างคัลแลน พี่จอง จุรีแหลงเล่า หรืออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ซึ่งเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาที่มีผู้ติดตามเป็นล้าน โดยไม่รู้จัก FC ในโซเชียลเป็นการส่วนตัวเลยด้วยซ้ำ และสิ่งที่ทำให้ FC เหล่านั้นเลือกอยู่ข้างอินฟลูไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขาคิดวิเคราะห์มองทะลุไปยังจิตใจของอินฟลูก่อนตัดสินใจติดตาม การเป็น FC หรือเป็นด้อมของอินฟลูในยุคปัจจุบันจะมีความละเอียดอ่อนมากค่ะ ใช้สมองมากกว่าจิตใจ มีเหตุผล เหนืออารมณ์ เพราะเขาจะไม่ยอมเป็นเหยื่อที่จะเปย์อย่างสิ้นคิด ส่วนใหญ่จะตั้งใจและพินิจพิเคราะห์ก่อนเข้าด้อม FC FC บางคนว่างก็จะผลิตช่องแยกต่างหาก โดยใช้เวลาในการศึกษาคลิปของอินฟลูแต่ละคลิป ตัดต่อคลิปอย่างละเอียด โดยไม่ได้เงินทองใดๆ แต่ทำด้วยใจรักและอยากตอบแทนอินฟลูที่เขาติดตามและเลือกแล้ว เท่าที่เราอ่าน การสมัครใจเป็นแฟนด้อม เกิดจากความสบายใจที่พวกเขาได้รับจากอินฟลู จากคลิป และไม่ใช่โดนตกแค่ครั้งเดียว แต่สะสมไปเรื่อยๆค่ะ จนบ่มเพาะความสุข ความรัก และเป็น FC ในที่สุด เราจึงไม่แปลกใจที่ FC จำนวนมาก เปย์ด้วยเงิน ของขวัญ ทั้งที่อินฟลูบางคนมีฐานะดีกว่า FC ด้วยซ้ำ และไม่มีใครเรียกร้อง พวกเขาอยากให้เพราะอยากตอบแทนที่อินฟลูมอบความสบายใจให้แก่ตน ไม่ต้องรู้จักกันก็ได้ แต่ขอให้มีโอกาสได้สื่อสารบอกกล่าวว่ารัก และพร้อมปกป้องมากแค่ไหน รูปลักษณ์ภายนอกอาจไม่ใช่ส่วนที่ทำให้เกิด FC ได้ง่ายเหมือนในอดีตแล้ว แต่แค่การได้ความสบายใจ ได้ยิ้ม ได้หัวเราะ คลายเครียด ฮีลใจ เยียวยาอารมณ์ ลดความเศร้าหมองได้ มันมีคุณค่าทางใจมากนะคะในยุคนี้ รวมถึงการเป็น FC ของหมาแมวช้างหรือฮิปโปเช่นกัน นี่ขนาดคนไม่รู้จักกัน ยังสร้างความสบายใจให้กันได้ขนาดนี้ หากเป็นคนใกล้ๆตัว สร้างความสบายใจให้แก่กันในทุกๆวัน ชีวิตของคนเราจะสงบสุขมากแค่ไหน ลองคิดดูสิคะ